สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก จัดกิจกรรมช่อง 5 ปันน้ำใจเพื่อสังคม ลงพื้นที่มอบสิ่งของที่จำเป็นช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัย ชุมชนตรอกโพย่านเยาวราชค่ะ พลโทชำนาญช้างศาสตร์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก มอบหมายให้คุณทวินันท์คงคราน รองผู้อำนวยการใหญ่ด้านการสื่อสารและภาพลักษณ์องค์กร เป็นผู้แทนลงพื้นที่ชุมชนตรอกโพ ถนนเยาวราช โดยได้ร่วมบริจาคน้ำดื่ม 1,200 ขวด และได้รับการบูรณาการความร่วมมือจากบริษัท CP RAM จำกัด บริจาคข้าวกล่อง 200 กล่อง เบเกอรี่ 300 ห่อ และซาลาเปา 300 ลูก รวมถึงผ้านวม 100 ผืน และถุงผ้า 200 ใบจากบริษัท Apex Food and Fruit จำกัด พร้อมมอบสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นอีกมากมาย ให้แก่ผู้ประสบเหตุอัคคีภัย โดยมีผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตสัมพันธวงศ์เป็นผู้รับมอบ ขณะเดียวกันสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ได้ลงพื้นที่สังเกตการณ์ในชุมชนตรอกโพเยาวราช สร้างขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องในชุมชนที่ได้รับผลกระทบ ความเดือดร้อนจากเหตุการณ์ดังกล่าวอีกด้วย